สวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนมาพบกับรายการมือใหม่อยากเลี้ยงโคกีฬานะครับผม วันนี้ก็ได้ มีโอกาสทำคอนเทนต์ เกี่ยวกับโคกีฬานะครับผม สำหรับมือใหม่ที่ได้โคกีฬามาใหม่ๆโคเองก็ ไม่ค่อยคุ้นเท่าไรยังแห่กันอยู่เลยโลก โคกีฬาก็ไม่ค่อยใหญ่ก้าวแก่มันแห่นะคือภาษาตามันแห่ หัวแห่ คือยังไม่คุ้นคนนั้นและมันอะไรครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปแล้วว่าวิธีของผมทำให้มัน คุ้นกับ นายไหมผมมีวิธีปันปืนนะครับผม